สรุปผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน รักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนางกนกณัฐ สิงหะ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีขอรภูมิ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบัวเชด มีบุคลากรรวมทั้งสิ้น สิบเก้า คน สกร.อำเภอบัวเชด ยึดหลักการ การมีส่วนร่วม คือร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมตัดสินใจ ร่วมปฏิบัติ ร่วมรับผิดชอบ และคำนึงถึงปัจจัยแห่งความสำเร็จ คือ การป้องกัน การค้นหา การรักษา การเฝ้าระวัง และการบริหารจัดการ เพื่อนำไปสู่ชัยชนะเหนือยาเสพติดและอบายมุข โดยมีผลการดำเนินงาน ตามยุทธศาสตร์ทั้ง ห้า ด้าน ด้านที่หนึ่ง ด้านการป้องกัน สถานศึกษาดำเนินการโดย สกร.ตำบลทั้ง หก แห่ง จัดห้องเรียนสีขาว มีองค์กรนักศึกษาภายในห้องเรียนสี่ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน มีภาระหน้าที่ช่วยเหลือด้านวิชาการ เกี่ยวกับการเรียน เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โครงการศูนย์ให้คำปรึกษาแนะแนว หรือปัญหาการเรียนในห้องเรียนสีขาว รับผิดชอบแก้ไขช่วยเหลือ และให้คำแนะนำ ปรึกษา ชี้แนะ ศึกษาตามแหล่งเรียนรู้พร้อมนำเสนอ ฝ่ายการงาน มีภาระหน้าที่ในการดูแลรักษาความสะอาดเรียบร้อยในห้องเรียนสีขาว รักษาของมีค่า และทรัพย์สมบัติของห้องเรียน ดูแลซ่อมแซมวัสดุอุปกรณ์ที่ชำรุด พร้อมป้องกันการเกิดอุบัติเหตุภายในห้องเรียน จัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียนสีขาว ให้ผู้เรียน และป้องกันไม่ให้มีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นในห้องเรียนสีขาว ฝ่ายสารวัตรนักศึกษา มีหน้าที่สอดส่องดูแลความเรียบร้อยในห้องเรียน นอกห้องเรียนและมุมอับ เช่น ห้องน้ำ บริเวณอาคารแหล่งเรียนรู้ ไม่ให้ไปมั่วสุมสูบบุหรี่ ช่วยดูแลเพื่อน หากมีพฤติการเกี่ยวข้องกับยาเสพติด หรือพฤติกรรมเสี่ยง รวมทั้งปัญหาส่วนตัวในด้านต่างๆ ให้ฝ่ายสารวัตรนักศึกษา ตักเตือน แก้ไขปัญหาเบื้องต้น หากไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ให้สารวัตรนักศึกษาแจ้งครูที่ปรึกษา เพื่อหาแนวทางแก้ไขต่อไป ฝ่ายกิจกรรม มีภาระหน้าที่ในการจัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ทั้งในห้องเรียนสีขาว และกิจกรรมอื่นๆ เช่น การเล่นกีฬา ร่วมกิจกรรมการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม มีทักษะชีวิต และกิจกรรมกลุ่มสนใจของเพื่อนๆ เพื่อใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ด้านการค้นหา สถานศึกษาได้ดำเนินการตามมาตรการด้านการค้นหา เพื่อทำการคัดกรองนักศึกษารายบุคคล ตามระบบการดำเนินงานดูแลช่วยเหลือ เพื่อคัดกรองนักศึกษาเป็นรายบุคคล ด้านการรักษา สถานศึกษามีการกำหนดนโยบาย แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานสร้างเครือข่ายในการบำบัดรักษา และจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์สำหรับให้คำปรึกษาด้านยาเสพติดและอบายมุข ด้านการเฝ้าระวัง ได้ดำเนินการจัดให้มีตู้แดงเสมารักษ์ เพื่อรับเรื่องร้องเรียน หรือการแจ้ง และส่งข่าวสถานการณ์ปัญหายาเสพติดและอบายมุข ด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษากำหนดนโยบายยุทธศาสตร์ มาตรการต่างๆ และแผนงาน เพื่อเป็นแนวทางในการเอาชนะยาเสพติด ตามยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด โดยมุ่งดำเนินการตามยุทธศาสตร์ ด้วยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในสถานศึกษา โดยไม่เกิดผลกระทบในทางลบ เพื่อเป็นรากฐาน การนำไปสู่ความยั่งยืนของการแก้ไขปัญหา สกร.อำเภอบัวเชด มีการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับภาคีเครือข่าย ในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ที่ขอรับการประเมิน เพื่อรับรางวัลระดับเงิน ทอง และระดับเพชร ดังนี้ สกร.อำเภอรัตนบุรี ระดับเงิน โรงเรียนบ้านสาแร ระดับทอง โรงเรียนบ้านสน ระดับทอง สกร.อำเภอกาบเชิง ระดับทอง สกร.อำเภอสังขะ ระดับทอง และโรงเรียนอนุบาลบัวเชด บ้านระมาดค้อ ระดับเพชร Best Practice มหัศจรรย์สมุนไพรห่างไกลบุหรี่ ที่มา จากสภาพปัญหายาเสพติดในสังคม มีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น สถานศึกษาจึงได้ดำเนินการตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อเฝ้าระวัง ติดตาม ไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด สกร.อำเภอบัวเชด จึงได้ดำเนินการศึกษาค้นคว้าทดลอง นวัตกรรมมหัศจรรย์สมุนไพรห่างไกลบุหรี่ขึ้นมา สรรพคุณ พิมเสนน้ำพริกไทยดำ มีสารฟีนอลิก และสารพิเพอรีน ช่วยต่อต้านด้านอนุมูลอิสระ ทำให้รสชาติบุหรี่เปลี่ยนไป มีอาการมึนเวลาสูบ จนทำให้ไม่รู้สึกต้องการสูบบุหรี่ วิธีใช้ นำพิมเสนน้ำพริกไทยดำ สูดดมทุกครั้งเมื่อมีความต้องการสูบบุหรี่ประมาณ สอง นาที ทำให้รสชาติบุหรี่เปลี่ยนไป และมีอาการมึนเวลาสูบ จนทำให้ไม่รู้สึกอยากบุหรี่ การคัดกรอง มีการคัดกรองนักศึกษากลุ่มเป้าหมาย ได้แก่ กลุ่มมีปัญหา นักศึกษาที่ติดบุหรี่แบบสุ่มเฉพาะเจาะจง จำนวน สิบแปด คน สรุปผลการทดลอง นักศึกษากลุ่มตัวอย่างจำนวน สิบแปด คน สามารถลดบุหรี่ได้จำนวน สิบหก คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดแปดแปด และนักศึกษาอีกสองคนไม่สามารถลดบุหรี่ได้ คิดเป็นร้อยละ สิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง